สวัสดีครับสำหรับคลิปวันนี้นะฮะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง การที่นะฮะรัฐบาลเนี่ยนะครับเขามีนโยบายนะครับที่จะดึงคนนะครับ4กลุ่มนะให้เข้ามา อยู่ในประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็น ทำงานหรือพักอาศัยนะฮะก็ เขาจะดึงกลุ่มคนเหล่านี้นะครับจากต่างประเทศเนี่ยกลุ่มคนที่มีกำลังซื้อเนี่ยนะฮะเข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะโดยหวังว่านะครับจะมีเงินเข้าประเทศ1ล้านล้านบาทนะครับคือรัฐบาลคิดง่ายๆคือ1คนจะเอาเข้ามา1ล้านบาทนะ1ล้านคน ก็1ล้านล้านนะคือหลักคิดง่ายๆแค่นี้เองพอเอาเงินเข้ามาแล้วเนี่ย นะจะแลกกับอะไรนะแลกให้ สิทธิพิเศษทางภาษีนะครับ สิทธิพิเศษ สิทธิถือครอง ในที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะครับ แล้วก็ อื่นๆอีกมากมายนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะครับแต่ว่านี่คือหลักคิดนะพอมีหลักคิดแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยว่านะฮะจะให้ชาวต่างชาติเนี่ยคือพอหมดโควิดเนี่ยเขากล่าวว่าเขาเปิดประเทศขึ้นมาเนี่ยเขาจะใช้นโยบายเนี่ยดึงคนเข้ามานะฮะแล้วก็จะมีจะให้วีซ่าอยู่กัน10 ปีอยู่กันยาวๆนะ เพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะเอาเงินเข้าประเทศนะครับพอเอาเงินเข้าประเทศมันก็จะเกิดการใช้เงินใช้เป็นเม็ดเงินออกมีเม็ดเงินเข้ามาจากต่างประเทศนะ คือรัฐบาลเนี่ยเขาบอกว่า เขาจะไม่เน้นการท่องเที่ยวที่แบบ ไม่มีคุณภาพแล้วมีแต่ปริมาณนะเพราะว่าประเทศไทยสูญเสียทรัพยากรทางธรรมชาติไปมันไม่คุ้มนะครับกับเงินที่ได้มา เมื่อเทียบต่อหัวแล้วนะเขาบอกว่าไปเน้นคนที่มีตังค์ดีกว่านะ4กลุ่มนะที่จะดึงเข้ามานะก็เดี๋ยวลองดูว่า รายละเอียดเนื้อหาสาระจะเป็นอย่างไรนะแต่ว่าจะมีนักวิชาการบางกลุ่มของคนไทยเนี่ยบอกว่า มันจะคุ้มหรือเปล่าเพราะว่าอะไรเพราะว่า พอนะฮะ ดึงคนเข้ามาจากต่างชาติเนี่ยเพื่อที่จะมาลงทุนในประเทศไทยซื้อบ้านอยู่ซื้อคอนโดอยู่ซื้ออะไรอยู่ก็ว่ากันไป มันจะเป็นตัวฉุดนะฮะและ ดึงให้ราคาอสังหาริมทรัพย์มันสูงขึ้น เกินกว่าที่คนไทยเองเนี่ยนะครับที่ต้องการซื้อบ้านอยู่จริงเนี่ย มันจะ ซื้อไม่ได้เพราะว่าราคามันขึ้นไปเกินเอื้อมของคนไทยนะครับนี่คือมุมมองของ นักวิชาการบางกลุ่มบางส่วนนะครับเดี๋ยวไปดูเนื้อหาสาระกันแล้วกันนะผมก็เกริ่นกันตามนี้ก่อน นะครับสำหรับข้อมูลวันนี้ผมก็เอามาจากประชาชาติธุรกิจนะฮะเขาพาดหัวข้อข่าวไว้ว่านะฮะ ดึงต่างชาติช็อปอสังหา1ล้านคนนะครับระวังนะจะกระทบราคาบ้านและกำลังซื้อคนไทยนะครับ เป็นที่ชัดเจนแล้วนะฮะว่าทีมรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจนะฮะ คุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชานะฮะกำลังเตรียมนโยบายเปิดประเทศต้อนรับนักลงทุนต่างชาติขนาดใหญ่เลยนะ ขนาดใหญ่เลยนะใช้คำนี้เลยนะ หนึ่งในแพ็กเกจเปิดประเทศมองถึงภาคธุรกิจอสังหานะที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะ นะครับคืออสังหาโดยเฉพาะเลยนะเน้นตรงนี้เลยเฉพาะนะครับทีนี้ประชาชาติธุรกิจเขาก็เลยไปสัมภาษณ์นะครับดร.วิชัยนะฮะวิ รัตกพันธ์นะผู้ตรวจการธนาคารอาคารสงเคราะห์ นะแล้วก็รักษาการผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์นะของธอส.นี่ตำแหน่งนี้ดร.วิชัยถือครองมานานมากแล้วนะ <laughs> เป็นรักษาการตลอดเลยนะไม่แน่ใจว่าทำไมถึงไม่เป็นตำแหน่งผู้อำนวยการไปสักทีนะฮะ ดร.วิชัยก็บอกว่าอย่างนี้ประเทศไทยในอยู่สถานการณ์โควิดตั้งแต่ปี 63 ถึงปัจจุบันเนี่ยแม้ว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับพยายามจะกระตุ้นเศรษฐกิจไปพร้อมกับการให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้เดือดร้อนเนี่ยแต่เราก็ได้เห็นเศรษฐกิจไทยอยู่ในภาวะที่อ่อนแอมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เป็นปัจจัยลบหลายอย่างต่อภาคอสังหาและก็ปัจจัยลบต่อกำลังซื้อของผู้บริโภคนะครับ ได้แก่นะฮะ1เนี่ยหนี้ครัวเรือนนะ ต่อ GDP เนี่ยนะครับ ไตรมาส1ไตรมาส4ปี63เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 89.3% เกือบทะลุ 90% แล้วนะ มันกระทบต่อการประเมินความเสี่ยงในการให้สินเชื่อที่อยู่อาศัย เพราะเป็นหนี้ระยะยาวนะครับ เรื่องที่2ปัจจัยที่2คือหนี้เสีย NPL ต่อสินเชื่อรวมทั้งระบบเนี่ยจากอยู่ 2.94 ในไตรมาส1ของปี62เนี่ยเพิ่มเป็นนะฮะ 3.11 ในไตรมาส4ของปี63ยิ่งทำให้สถาบันการเงินเข้มงวดขึ้นนะในการปล่อยสินเชื่อมากขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ข้อ3เนี่ยหนี้สาธารณะต่อ GDP เนี่ยนะครับจาก 41.8% นะจากต้นปี62นะเพิ่มเป็น 51.8% ล่าสุดเนี่ยนะครับหนี้สาธารณะเขาห้ามเกิน 60% นะตอนนี้ประเทศไทยอยู่ที่ 51.8% นะ ทำให้รัฐบาลต้องนำทรัพยากรไปใช้ในการช่วยเหลือและ บรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะในเรื่องของหนี้สาธารณะเนี่ยผมเคยทำไปแล้วนะว่าหนี้สาธารณะ สูงที่สุดของโลกคือประเทศญี่ปุ่นนะ200 กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อ GDP นะ ประเทศไทยอยู่แค่ 51% อย่างน้อยกว่าญี่ปุ่นนะแต่ก็อย่าไปเลียนแบบเขาเลยนะครับอย่าไปเลียนแบบเขาเลย ทีนี้ไปดูในส่วนของ สัญญาณของ ไตรมาสแรกของปีนี้บ้างนะครับว่าอสังหาเป็นไงเขาบอกว่า อสังหามันตกลงไปประมาณ 34% นะครับ นะในด้านกำลังซื้อของคนไทยเนี่ยนะครับลดลงนะฮะในปี 63 และปี 64 เนี่ยผู้ประกอบการอสังหาเนี่ยนะครับแข่งขันกันระบายสินค้าในมือแล้วก็เปลี่ยนเป็นเงินสด เน้นบริหารสภาพคล่อง รัฐบาลได้ขยายมาตรการกระตุ้นอสังหาโดยการลดค่าธรรมเนียมการโอนนะและค่าจดจำนองนะจาก 2% เหลือ 0.01 การโอนจาก 1% เหลือ 0.01 สำหรับผู้ซื้อที่อยู่อาศัยใหม่ เฉพาะในโครงการจัดสรรเท่านั้นและราคาต้องไม่เกิน3ล้านนะมันก็เลยกระตุ้นได้แค่จุดจุดเดียวนะกลุ่มเดียวมันไม่กระจายไม่แรงนะจริงๆน่าจะเป็นบ้านมือสองด้วยนะ ก็บอกว่า นับว่าเป็นการกระตุ้นตลาดได้ดีนะครับในโปรแกรมนี้นะยอดโอนกรรมสิทธิ์ทั่วประเทศในปี 63 เนี่ยมีหน่วยและมูลค่าลดลงเพียง 8.5% และ 0.3% ลดลงนะ ลดลง 8.5 แล้วลดลง 0.3 8.5 นี่ 8.5% เนี่ยลดลงจำนวนหน่วย 0.3 ลดลงในแง่ของมูลค่านะครับ ซึ่งก็บอกว่ามันลดลงได้ น้อยกว่าที่คาดไว้ น่าจะลดลงมากกว่านี้นะ แล้วก็ในปี 64 เนี่ยโควิดก็ยังระบาดรุนแรงขึ้น นานขึ้นจนดูเหมือนว่าเศรษฐกิจจะไม่ดีขึ้นการจ้างงานและรายได้ยังไม่มั่นคงนัก ผู้บริโภคไม่มั่นใจก่อหนี้ระยะยาวสถาบันการเงินก็มีความเข้มงวดด้านสินเชื่อทั้งที่ความต้องการซื้อบ้านยังมีอยู่นะครับ ความต้องการซื้อบ้านยังมีอยู่แต่กู้กันไม่ค่อยผ่านนะครับ ทีนี้มาดูต่อมานะครับก็ จากที่ยอดขายมันลดลงเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าตอนนี้สต็อกมันยังเหลือค้างอยู่ประมาณ 3.5 แสนหน่วยนะครับในด้าน supply นะครับณสิ้นปี 63 เนี่ยมีหน่วยเหลือขายทุกประเภทนะมากถึง 350,075 หน่วย มูลค่ารวมกันประมาณ 1,572,446 ล้านบาท โจทย์ยากเช่นนี้นะทำให้ผู้ที่เกี่ยวข้องต้องคิดอย่างหนักว่านะ จะดำเนินการจัดการอย่างไรดีทางเลือกหนึ่งที่รัฐบาลเห็นว่ามีความน่าจะเป็นไปได้ก็คือการดึงกำลังซื้อจากต่างชาติเข้ามาช่วยดูดซับที่อยู่อาศัยหรือภาคอสังหาริมทรัพย์ไทยนะครับล่าสุดเนี่ยนะฮะสบสเนี่ยนะครับมีแผนกระตุ้นเศรษฐกิจโดยจะดึงกำลังซื้อชาวต่างชาติเข้ามาพำนักระยะยาวนะมีเป้าหมายคือ1ล้านคนที่ผมบอกไว้ตอนต้นคลิปนะ เพื่อร่วมสร้างรายได้ให้กับประเทศ1ล้านล้านบาท โดยให้สิทธิประโยชน์ต่างๆเช่นการให้วีซ่า10ปียกเว้นภาษีมรดกลดภาษีสรรพสามิตลดภาษีสินค้าฟุ่มเฟือยลดภาษีรายได้อันนี้น่าจะรู้จำไม่ผิดจะตัวเลขอยู่ที่ 17% นะ ภาษีรายได้ต่ำกว่าคนไทยนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือการให้คนต่างชาติสามารถมีสิทธิ์ในการซื้อและเช่าอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยได้อีกด้วยนะครับซึ่งเป็นประเด็นที่หลายคนได้ให้มุมมองที่ต่างกันไปนะ ก็ลองดูเขาบอกว่านโยบายนี้มีโอกาสที่จะลุ้นต่างชาติ1ล้านคนเข้ามาได้จริงๆนะ หากเราสามารถดึงชาวต่างชาติเข้ามาพำนักระยะยาวได้ถึง1ล้านคนเนี่ย และเป็นกลุ่ม High Skill for Professional ที่มีรายได้สูงและก็กลุ่ม Retirement ที่มีฐานะทางเศรษฐกิจดีได้ตามเป้าหมายจริงแล้วแล้วก็เราสามารถจะคาดคะเนได้ว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์ไทยจะได้รับการเติมดีมานด์ใหม่ที่มีกำลังซื้อสูงเข้ามาในปริมาณมากซึ่งน่าจะเป็นผลดีอย่างมาก และเป็นโอกาสที่ดีในการต่อยอด การขยายตัวของตลาดอสังหาในระยะสั้น 1-2 ปีระยะกลาง 3-5 ปีตลอดจนช่วยส่งเสริมการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรมต้นน้ำและปลายน้ำที่เกี่ยวข้องอีกมากมาย เป็นผลดีต่อเศรษฐกิจและการจ้างงานในประเทศโดยรวมอีกด้วย นะครับคืออสังหาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เป็นธุรกิจที่เป็นภาคอุตสาหกรรมที่ มันมีผู้เกี่ยวข้องเยอะนะมันมีผู้เกี่ยวข้องเยอะคือมันหมุนรอบ ได้หลายๆรอบอ่ะมันเป็น dynamic มากมีพลัง dynamic สูงนะครับ เขาบอกว่านะฮะสำหรับสถิติการโอนกรรมสิทธิ์ห้องชุดของคนต่างชาตินะทั้งปี 61 และปี 63 เนี่ยมีพื้นที่สะสมรวมเพียง 1,408,000 กว่าตารางเมตร หรือเท่ากับ 34,651 หน่วยเท่านั้นนะครับ เฉลี่ยปีละ 469,300 ตารางเมตรหรือ 11,550 หน่วย คือมุมมองพวกแวดวงอสังหาเขาบอกว่ามันยังน้อยอยู่นะต่างชาติเข้ามาซื้อคอนโดยังไม่เยอะนะครับ ทีนี้อย่างที่เมื่อกี้บอกอะว่า ถ้าต่างชาติมันเข้ามาเยอะๆเนี่ยนะ เขาเกรงว่าบ้านในประเทศไทยและที่ดินในประเทศไทยมันจะมี ราคาที่ปรับตัวสูงขึ้นนะเขาบอกว่าอย่างนี้ดังนั้นเนี่ยนะครับการที่มีความต้องการคนต่างชาติ ความต้องการของคนต่างชาติเนี่ยพำนักระยะยาว1ล้านคนเข้ามาเติมเนี่ยส่งผลให้เกิดความต้องการซื้อเช่าที่อยู่อาศัยขยายตัวเป็นหลายเท่านะเทียบกับภาวะปัจจุบันและแนวโน้มทำให้ตลาดอสังหาขยายตัวได้อย่างมากนะครับ อย่างไรก็ตามนะฮะมีข้อสังเกตว่าอาจมีผลทำให้ราคาที่อยู่อาศัยและราคาที่ดินในประเทศเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นเนื่องจากคนต่างชาติมีกำลังซื้อสูงกว่าคนไทย จนอาจจะสร้างผลกระทบกับคนไทยให้ไม่สามารถซื้อที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองได้หากไม่มีการกำหนดมาตรการควบคุมการเข้าซื้อหรือถือครองกรรมสิทธิ์ การกำหนดให้ซื้อเพียงบางประเภทบางพื้นที่และจำกัดโควต้านะหน่วยที่มีสิทธิ์ซื้อถือครองกรรมสิทธิ์นะซึ่งการกำหนดเช่นนี้จะช่วยให้ชาวต่างชาติซื้อที่อยู่อาศัยโดยไม่แข่งขันกับคนไทยมากนัก ไม่เกิดการซื้อเพื่อเก็งกำไรราคาที่ดินและที่อยู่อาศัยก็จะไม่ปรับตัวสูงขึ้นมากนัก นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวเลขกันดีกว่านะ ตัวเลขนะฮะสถิติการโอนห้องชุดนะครับ เรียงลำดับ ตามจังหวัดเลยแล้วกัน จังหวัดที่มีการโอนห้องชุดมากที่สุดในปี 63 นะฮะ คือกรุงเทพนะครับ 195,000 หน่วย ชลบุรีรองลงมาคือ 84,000 หน่วย นะแล้วก็เชียงใหม่โอ้โหแบบ drop จากอันดับ2มาอันดับ3นี่อันดับ2นี่ 84,000 ชลบุรีอันดับ3เชียงใหม่คือ 14,000 นะครับ แล้วก็ภูเก็ต 17,000 ภูเก็ต 17,000 ภูเก็ตปี 63 เนี่ยมากกว่าเชียงใหม่ภูเก็ต 17,000 นะปี 63 เชียงใหม่ปี 63 เนี่ย 14,000 แต่โดยภาพรวมทั้ง3ปีเนี่ยนะครับเชียงใหม่ยังสูงกว่าภูเก็ตนะผ่าน3ปีคือปี 61 62 63 นะ แล้วก็อันดับ5คือสมุทรปราการนะฮะ 13,000 นะครับแล้วก็ประจวบนนทบุรีระยองปทุม เชียงรายสุราษฎร์โคราชนะครับนี่คือ สถิติต่างชาติโอนห้องชุด12จังหวัดนะเอาเป็นว่า3อันดับแรกก็คือกรุงเทพชลบุรีและก็เชียงใหม่นะครับ ดร.วิชัยเนี่ยนะแกแนะนำว่าควรจะจัดโซนนิ่งแล้วก็มีโควต้าให้กับต่างชาติว่าไม่ใช่อยากซื้ออะไรก็ซื้อได้แต่พืชแต่ผือไม่ใช่นะ ดร.วิชัยมีข้อเสนอแนวว่านะครับในการดำเนินธุรกิจ ในการดำเนินนโยบายนี้นะฮะรัฐบาลอาจกำหนดให้มีการใช้ในเพียงบางพื้นที่โดยปลดล็อกกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องในการซื้อนะครับครอบครองที่อยู่อาศัยและที่ดินให้กับคนต่างชาติแต่ไม่ควรเก็บเป็นนโยบายที่ปลดล็อกทุกพื้นที่ทั่วประเทศเนื่องจากสถิติการถือครองกรรมสิทธิ์ได้แสดงให้เห็นว่าชาวต่างชาติสนใจซื้อห้องชุดใน12จังหวัดที่ผมพูดไปแล้วนะก็คือกรุงเทพนะแล้วก็ปริมณฑลเชียงใหม่ภูเก็ตจังหวัด EEC นะฮะแล้วก็ประจวบสุราษฎร์เชียงรายนะครับแล้วก็โคราชนะดังนั้นนโยบายนี้จะควรมุ่งเน้นให้ต่างชาตินะครับซื้อได้ในพื้นที่จังหวัดยุทธศาสตร์เศรษฐกิจอุตสาหกรรมพิเศษพื้นที่การส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนา Wellness Center มุ่งเน้นการใช้ที่ดินพื้นที่พาณิชยกรรมที่อยู่อาศัยหนาแน่นนะครับ และควรกำหนด กลุ่มราคาแพงเกิน15ล้านบาท เนื่องจากผู้ซื้อชาวไทย 90% ซื้อบ้านจัดสรรไม่เกิน15ล้านบาทก็คือให้ต่างชาติมันไปซื้อแพงๆเกิน15ล้านเพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่ไม่ซื้อเกินขนาดนั้นแล้วมันก็จะได้ไม่มาแย่งกันนะราคามันก็จะไม่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ซึ่งมันจะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบในเรื่องของราคาบ้านปรับตัวขึ้นอย่างรวดเร็วนะฮะ นอกจากนี้โควต้ากำหนดสิทธิการโหวตนะของคนต่างชาติในนิติบุคคล บ้านจัดสรรและคอนโดไม่เกิน 49% เพื่อให้เจ้าของร่วมที่เป็นคนไทยมีสิทธิ์ในการกำหนดระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆให้สอดคล้องกับบรรทัดฐานทางสังคมและวัฒนธรรมและบริบทของคนไทย นะครับ นะอันนี้ก็ เป็นข่าวที่เอามาเล่าให้ฟังนะครับว่า หลังจากที่ควบคุมโควิดได้แล้วนะเปิดประเทศเมื่อไหร่นะฮะก็เตรียมตัวต้อนรับชาวต่างชาติ1ล้านคนนะคือเป้าหมายของเขา นะแต่ก็คงก็จะจัดสรรปันส่วนได้ดีแหละคงไม่ให้มันมา วุ่นวายรบกวนคนไทยให้มันมีปวดหัวนะแล้วก็อสังหาริมทรัพย์มันก็จะถูกดูดซับออกไปในตัวที่มันค้างๆสต็อกทั้งหลายนะ ก็หวังว่ามันจะเป็นอะไรที่ดีขึ้นนะแล้วก็มันจะไม่สร้างความปั่นป่วนให้ราคาอสังหาของไทยมันปรับตัวสูงขึ้นจนคนไทยซื้อไม่ได้นะครับก็หวังว่าจะไม่ใช่แบบนั้นนะก็วันนี้เอาข่าวดีๆแบบนี้มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้เพื่อนๆรับรู้รับทราบกันนะครับจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจนะฮะก็สำหรับวันนี้ผมไปละขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันก่อนจบอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ